แกแล้วนะ
ไม่มีเหมือนกันเนี่ยไม่มี
แมวแมว คุณพี่บอลคุณอย่าขึ้นต้นไม้เลยครับคุณพี่บอลอย่าขึ้นนะครับคุณพี่บอลรอก่อนรอแมวมันขึ้นเก่งกว่าคุณนะครับ โอ้โหอย่านะครับลงมา ลงมา ลงมา เอ็งอย่าลงไป
แมวคริสตัล เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสืออยู่ไหนวะ
บอกแล้วว่าแมวมันขึ้นต้นไม้เก่ง เป็นไงบ้างครับ นี่คุณพลผมว่าคุณไปหาหมอก่อนดีกว่านะครับ
ไม่ ฉันยังไม่ไป ฉันยังต้องอยู่
มันจะไปแล้ว
ไม่ ฉันไม่ไปเลยหรอกโอ้ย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 
เอาเอาเอา
โอ้ยอย่างนี้ต้องมีหัก
แกเหลือเชื่อจริงๆนะเว้ยนะ
โลภะ โทสะ โมหะ ใครมีเยอะเกินพอดีแล้วจะรวย
จะรวยนี่ไงจะรวยจะรวย
โอ้ย
นี่
โอ้ย
สอสระอวยยอซวยนะสิ
เอ้าเหรอ
มีได้แต่มีนิดเดียว
เอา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 แม่คูณแม่คูณเอากันเข้าไป เออวันวัน
สงสัยเล่นลิงชิงหลังมั้งป้า
เออว่ะเฮ้ย ไม่แล้ว
เที่ยงมีคนละ
เออนั่นทิมเพกทิมเพกเอา
โอ้ย ป้า ฉันว่านะ บ้านนี้มันต้องมีอาถรรพ์แน่เลย
เฮ้ย สามหมื่นเว้ยเงินเดือนสามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นคิดเอาไว้คิดเอาไว้สามหมื่นสามหมื่นเออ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 
หมื่นจ้าจ้ะ เออเออเออค่อยชัวร์ป้า
มานั่งจ้องอยู่ได้ รายงานตัวเข้ารับการฝึกอบรมแล้วเหรอคะ
ผมจะไปรื้อบ้านคุณก่อน แล้วก็หาของพวกนั้นให้เจอ
ฉันจะไปแจ้งความ
ผมจะแวะไปบอกท้องที่เพื่อนกัน ว่าไม่ให้รับแจ้ง
พวกเส้นใหญ่ พวกชอบใช้อำนาจ
อาถรรพ์อาถรรพ์อีกแล้ว
ดิฉันเรียนแล้วไงคะ ว่าอย่ารบกวนคนเจ็บ
นี่ไงคะ ดิฉันมีเขี้ยวเสือกับตุ๊กตาแมวคริสตัลค่ะ
นั่นเป็นของปลอมค่ะคุณคงยศค่ะ ของบุตรนี่สิคะของจริง เขี้ยวเสือกับแมวคริสตัล
พี่กบคะ นิสาคลื่นไส้อยากอาเจียนมากเลยนะคะ พี่กดลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบเพชรให้ใครคนใดคนหนึ่งไปเถอะค่ะ
ไหนไหนของ
นี่ไงคะ นี่ไงคะ คุณคงยศยืนยันกับเขาไปสิคะว่าดิฉันคือบุษยรัตน์ตัวจริงนี่คือของที่เราแลกเปลี่ยนกันตอนเด็กๆไงคะ
ดิฉันต่างหาก นี่ของดิฉันของที่คุณคงยศให้
พี่กด ตัดสินใจอะไรสักอย่างสิคะ ให้เขาไปเลยให้ไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นสาต้องขึ้นโรงพักข้อหาทำร้ายร่างกายคนพวกนี้แน่ๆเลยค่ะ
ให้คนไหน
คนนี้ค่ะ
ให้คุณบุษยรัตน์ที่สอง
ให้บุษยรัตน์ที่หนึ่งค่ะ ไม่ยอมนะคะเพราะดิฉันอ่ะคือบุษ
ใช่ใช่นี่คือบุษยรัตน์ตัวจริงครับ ให้กับบุษยรัตน์ที่หนึ่ง ก็เข้ามาก่อน
ค่ะคุณอาขาหยิบเลยค่ะ หยิบเพชรให้ได้เลยนะคะและเตรียมของมาใส่แล้วค่ะนะคะ
ดีละ เดี๋ยวเธอได้เพชรนะใส่ไปเลยแล้วก็วิ่งออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ หมดเรื่องหมดราวกันสักทีนะคะ
ไม่ยอมนะคะอ่า
ด็อกเตอร์ ขออนุญาต ผม ผมจะหยิบเพชรให้เขาแล้วนะ
อย่ากลัวค่ะคุณอาขา หยิบเลยค่ะ แต่คุณอาต้องส่งไปให้กับมือรัฐนะคะ ทุกอย่างจะได้สมบูรณ์แบบค่ะ
หน้าโง่ ขี้แพ้
มันเอาเพชรไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันไม่ใช่ตัวจริง
หนูบุตร ช่วยให้ใครอ่ะเอาเพชรไปได้ทีเถอะนะ ได้โปรดเถอะลูกแม่ขอร้อง ที่แม่ลองจะบ้าตายอยู่แล้วนะ มันจะได้หมดเรื่องหมดราวสักทีอ่ะ
หน้าที่คุณ
ฉันไม่เกี่ยว ใครอยากได้ก็เอาไป พวกคนโลภควรได้บทเรียน
ผมรู้นะ ว่าพ่อปานของคุณสั่งคุณว่าไง เขาพูดว่าอะไรที่ช่วยคุณอลงกฎนายเขาเขาได้ ให้คุณหนูช่วย
นี่คุณมันแสบร้าย เที่ยวไปยื่นหูไปฟังคนเขาพูดกัน
เปิดตู้เซฟหรือยังคะเปิดสิคะ อย่ากลัวสิคะคุณอาขา อย่ากลัวค่ะ
พวกคุณ ให้เข้าไป
นั่น นั่นคือบุษยรัตน์ตัวจริง
รัฐ รัฐคือตัวจริงเห็นไหมคะ พอเพชรจะมาอยู่กับรัฐ ตัวมันก็หายเต้นเลยค่ะ เปิดสิคะคุณอาขาเปิดสิคะ ขอบคุณค่ะคุณอาขารวยแล้ว รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
<laughs>
สิ่งเลวร้ายได้ไปจากพี่กฎแล้วนะคะ
ไปนะ ไปนะ
ค่ะ
คุณเข้ามาได้ไงคะ ออกไปซะ
ผมขอเข้ามาหน่อยนะครับ
อันนี้ห้องส่วนตัวดิฉันนะคะ คุณออกไปได้แล้วค่ะ โอ๊ย
ขอโทษครับเจ็บหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องค่ะ
ผมไม่เข้าใจเลยอะ ว่าทำไมลูกแท้ๆ ถึงได้ปฏิเสธพ่อของตัวเอง คงต้องมีสาเหตุอะไรร้ายแรงแน่ๆเลย
ก็ฉันไม่เคยปฏิเสธว่าพ่อปานกับแม่สะอาดเป็นคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันค่ะ
ถามจริงๆนะครับ คุณโกรธอะไรดอกเตอร์ฉัตรนะครับ
ฉันจะอาบน้ำแล้วค่ะ คุณเข้ามาอย่างนี้ มันไม่เหมาะสมยิ่งๆเลยค่ะ กรุณาให้เกียรติฉันด้วยค่ะ อะไรของคุณกันนักกันหนาคะ
ก็แล้วทำไมคุณไม่ล็อกประตูอะครับ
ก็ฉันลืม แต่ตอนนี้ฉันไม่ลืมแน่ๆเลยค่ะไป คุณออกไปค่ะ
คุณไม่ตอบเรื่องดอกเตอร์ฉัตรอะไม่เป็นไร ผมหาสาเหตุเองได้ แต่คุณต้องตอบเรื่องยายนั่นนะ
ยายนั่นคนไหน
ก็ยายบุษยรัตน์ที่สองนะครับที่ชอบมาคลอเคลียอยู่กับผมอะ ผมไม่โกรธใช่ไหมครับ
ถ้าฉันโกรธ ฉันจะบอกคุณเองค่ะ ฉันจะอาบน้ำ ฉันเจอเรื่อง วิงเวียนตั้งแต่เช้าค่ะ ฉันอยากอาบน้ำให้ร่างกายฉันสดชื่นค่ะ คุณปล่อยฉันได้ไหมคะ
คุณมาที่เนี่ยเพราะผมใช่ไหม ไม่ใช่เพราะลุงกฎเรื่องเดียวหรอก
นี่อย่ามาตู่ และช่วยปล่อยดิฉันด้วยค่ะ
เดี๋ยวปล่อย ผมมีอะไรจะบอก นอกจากผมจะรักคุณแล้ว
อะไรนะ
นอกจากผมจะรักคุณแล้วผมยังรักลุงกฎ และผมไม่อยากเห็นลุงกฎอันเป็นที่รักของผมเนี่ยต้องทุกข์ทรมาน แล้วคุณก็คือคนที่จะช่วยได้ไงครับ
ก็ฉันกำลังจะช่วยอยู่ไงคะ เหมียว เหมียวอยู่ไหนอะ ออกมาช่วยฉันบ้างสิ ถ้าเพื่อนๆฉันที่นู่นเขารู้ว่าฉันมาโดนแบบนี้ เขาคงหัวเราะเยาะฉันตายเลยค่ะ คุณปล่อยฉันได้ไหมคะ คุณคุณปล่อยฉันค่ะ ปล่อยฉัน ออกไป ไป เดี๋ยวฉันจะเตรียมไม้เบสบอลไว้ออกไป และถ้าคุณเข้ามาอาละวาดใส่ฉันอีก ฉันจะทุบคุณให้น่วม นี่คุณจะแกล้งฉันไปถึงไหน ฉันไม่พอใจแล้วนะคะ เหมียว เหมียวอยู่ไหน เวลาคับขันทำไมไม่ออกมาช่วยฉันบ้าง ศัตรูบุกเข้ามาถึงในห้องแล้วแกไม่เห็นมั่งเลยไงฮะเหมียว ไอ้เหมียว